เราไปต่อข้อสี่กันเลยค่ะ เริ่มจากกำหนดสมการก่อนนะคะ ให้ x บวก y เท่ากับสองเป็นสมการที่หนึ่ง และ x ลบ y เท่ากับหกเป็นสมการที่สอง จากนั้นเลือกสมการที่คิดว่าง่ายมาหนึ่งสมการ สมมุติว่าครูเอาสมการที่หนึ่งมาละกัน สมการที่หนึ่งนะ จะจะเป็น x บวก y เท่ากับสอง หาค่าตัวแปรค่ะ ครูขอหาค่า x ดังนั้นก็จะต้องกำจัด y ก็บวกอยู่ต้องลบทั้งสองข้าง บวก y ลบ y หมดไปค่ะ เหลือ x เท่ากับสองลบ y ก็ได้สองลบ y เหมือนเดิม เพราะว่าตัวหนึ่งเป็นตัวเลข อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแปร ยังลบกันไม่ได้นะคะ จากนั้นได้ค่า x แบบนี้แล้วเราแทนค่า x เท่ากับสองลบ y ในสมการที่ยังไม่ได้ใช้นั่นคือสมการที่สอง เอาสมการที่สองมาค่ะ ใส่เซมิโคลอน x ลบ y เท่ากับหก แต่ก่อนหน้านี้เราเขียนว่าเราจะแทนค่า x เป็นสองลบ y ดังนั้นเราก็จะไม่เขียน x แล้ว แต่เราจะเขียนสองลบ y แทน x แบบนี้นะคะ จากนั้นดูค่ะ สองลบ y ลบ y สองลบกับใครไม่ได้เลย ก็ดึงสองลงมาก่อน ลบ y ลบ y เป็นลบสอง y นะคะนักเรียน เท่ากับหกค่ะ กำจัดตัวที่อยู่ไกล สองตัวข้างหน้าสุดอยู่ไกล ดังนั้นก็ต้องลบสองทั้งสองข้าง บวกสองลบสองหมดไป เหลือลบสอง y หน้าเลขสองเป็นลบก็ต้องเอาลบมาด้วยนะคะ เท่ากับหกลบสองเหลือสี่ ต่อไปกำจัดลบสอง ลบสองเขียนติดอยู่กับ y แสดงว่าเขาคูณกันอยู่นะคะ เขาไม่ได้ลบนะ คูณก็ต้องเอาไปหาร ดังนั้นเราจึงหารด้วยลบสองทั้งสองข้าง ตัด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เศษหนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณ y ได้ y ลบหารลบเป็นบวก เท่ากับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สองส่วนหนึ่งได้สอง บวกหารลบเป็นลบ y มีค่าเท่ากับลบสอง ครูก็จะหาค่า x นะคะ ดังนั้นแทนค่า y เท่ากับลบสอง จะแทนในสมการใดก็ได้ ในสมการที่หนึ่งก็ได้ ในสมการที่สองก็ได้ หรือกำหนดตรงนี้ให้เป็นสมการที่สามก็ได้เหมือนกันนะคะ ครูขอแทนในสมการที่สามแล้วกัน ในสามก็จะได้เป็น x เท่ากับ สอง ลบ y สมการที่สามนะ x เท่ากับสองลบ y สังเกตว่า y จะต้องเปลี่ยนเป็นลบสองดังนั้นลบ y ออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลบสอง ใช้เครื่องหมายลบอันหน้าไม่ได้นะ เพราะเครื่องหมายลบอันหน้านี้เป็นของสมการที่สาม แต่ลบสอง ลบที่มากับเลขสองเนี่ยคือเป็นค่าของ y ดังนั้นต้องใส่เครื่องหมายลบซ้อนแบบนี้ และใส่วงเล็บไว้นะคะอ่ะจากนั้นเรียบร้อยขอขึ้นเอาไปต่อข้างบน อ่ะแบบนี้เนาะ ก็จะได้ x เท่ากับสองดึงลงมา ลบคูณลบเป็นบวก แล้วก็ใส่เลขสอง ดังนั้น x มีค่าเป็นสี่ ตอนนี้เราได้ค่า x เท่ากับสี่ แล้วเราก็ได้ค่า y เท่ากับลบสอง เราก็จะต้อง ตรวจคำตอบ เช็คสมการที่หนึ่งค่ะ x บวก y เท่ากับสอง x มีค่าเป็นสี่ แล้วก็บวกด้วย y ที่มีค่าเป็นลบสอง ซ้อนกันก็ใส่วงเล็บนะคะ เท่ากับสองดึงลงมา สี่ บวกคูณลบเป็นลบค่ะ และใส่เลขสอง เท่ากับสองดึงลงมา สี่ลบสองเหลือสองค่ะ เท่ากับสองดึงลงมา สองเท่ากับสองเป็นจริง ต่อไปเช็คสมการที่สองค่ะ สมการที่สองคือ x ลบ y เท่ากับหก x มีค่าเป็นสี่ ลบด้วย y y คือลบสอง ซ้อนกันก็ต้องใส่วงเล็บ เท่ากับหก สี่ดึงลงมา ลบคูณลบเป็นบวก แล้วก็ใส่เลขสอง เท่ากับหกดึงลงมา สี่บวกสองเป็นหก เท่ากับหกดึงลงมา หกเท่ากับหกเป็นจริงนะคะ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร คือ x เท่ากับสี่และ y เท่ากับลบสองค่ะ เรียบร้อย ข้อสี่ค่ะ ข้อห้า เริ่มจากการกำหนดสมการก่อน สอง x บวก y เท่ากับศูนย์ ครูให้เป็นสมการที่หนึ่ง และ x ลบ y เท่ากับสี่ ครูให้เป็นสมการที่สอง อ่า เลือกสมการมาค่ะ ครูขอเลือกสมการที่หนึ่งละกัน จะได้เป็น สอง x บวก y เท่ากับศูนย์ แบบนี้ ครูจะหาค่า y นะ ดังนั้นกำจัด สอง x อ่ะ ครูก็ลบด้วย สอง x ทั้งสองข้าง สอง x ลบ สอง x หมดไป เหลือแค่ y เท่ากับ ศูนย์ ลบ สอง x ก็ได้ลบ สอง x ได้ค่า y แล้วก็แทนค่า y เท่ากับลบ สอง x ในสมการที่ยังไม่ได้ใช้นั่นคือสมการที่สองอ่ะก็เขียนสมการที่สองเป็น x ลบ y เท่ากับสี่ แต่นักเรียนคะ เราเขียนไว้ว่าเราจะแทนค่า y เป็นลบ สอง x ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยน y เป็นลบ สอง x แบบนี้นะคะ เครื่องหมายซ้อนกันทำไง ใส่วงเล็บ โอเคนะ จากนั้นค่ะ ดึง x ลงมา ลบคูณลบเป็นบวก สอง x เท่ากับสี่ x บวก สอง x ก็เป็น สาม x ค่ะ เท่ากับสี่ ต่อไปหาค่า x นะ x คูณอยู่กับสาม ต้องการกำจัดสามก็หารด้วยสามทั้งสองข้าง ตัดนะ เหลือแค่ x เท่ากับเศษสี่ส่วนสามตัดไม่ได้ก็ทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ จากนั้นได้ค่า x มาแล้ว เราก็แทนค่าอีกครั้งหนึ่ง ในสมการใดก็ได้ จะเป็นแทนค่า x ในสมการที่หนึ่ง ในสมการที่สอง หรือจะแทนในสมการนี้ครูกำหนดให้เป็นสมการที่สาม แบบนี้ก็ได้นะคะ ครูขอแทนในสมการที่สามแล้วกันนะ ง่ายดีนะ แทนค่าในสมการที่สาม สมการที่สามนี้บอกว่า y เท่ากับลบ สอง x แต่ว่าบรรทัดก่อนหน้า เราบอกว่าเราจะแทนค่า x เป็นเศษสี่ส่วนสาม ดังนั้น x ตรงนี้ไม่เอาแล้ว ก็เขียนเศษสี่ส่วนสามแทน ซึ่งเมื่อกี้ลบสองเขาคูณอยู่กับ x ดังนั้นเวลาเขียนแบบนี้ก็ต้องแสดงการคูณก็ใส่วงเล็บนะคะ จากนั้นค่ะขอเอาขึ้นไปข้างบนนะ y เท่ากับลบสองคูณอยู่กับเศษสี่ส่วนสามนะคะ ก็จะได้ y เท่ากับลบสองคูณสี่เป็นลบแปดแล้วก็ส่วนด้วยสามไม่ต้องเอาลบสองไปคูณสามนะคะนักเรียน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะ การคูณเศษส่วนอ่ะได้ค่า y แล้วค่ะ เป็นลบเศษแปดส่วนสาม ค่า x เป็นเศษสี่ส่วนสาม ทีนี้อยากรู้ว่าถูกไหมก็ต้องเช็คค่ะ เช็คในสมการที่หนึ่งก็จะเป็น สอง x บวก y เท่ากับศูนย์ x คือเศษสี่ส่วนสามก็ได้เป็นสองคูณอยู่กับเศษสี่ส่วนสามบวกด้วย y คือลบเศษแปดส่วนสามเครื่องหมายซ้อนกันก็ใส่วงเล็บนะ เท่ากับศูนย์ดึงลงมา คูณค่ะสองคูณสี่เป็นแปดแล้วก็ส่วนด้วยสามบวกคูณลบเป็นลบแปดส่วนสามเท่ากับศูนย์ดึงลงมาแปดส่วนสามลบแปดส่วนสามเหลือศูนย์เท่ากับศูนย์แสดงว่าเป็นจริงนะคะ ต่อไปค่ะ อีกสมการหนึ่งค่ะ เช็คในสมการที่สองนะ x ลบ y เท่ากับสี่ x เป็นเท่าไหร่ล่ะ x ก็เป็นเศษสี่ส่วนสามลบด้วย y คือลบเศษแปดส่วนสามเครื่องหมายซ้อนกันใส่วงเล็บนะคะสี่ดึงลงมา เศษสี่ส่วนสามลบคูณลบเป็นบวกเศษแปดส่วนสามเท่ากับสี่ดึงลงมาสี่ส่วนสามส่วนสามตัวส่วนเท่ากันแล้วดังนั้นนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยแปดบวกสี่เป็นสิบสองและส่วนก็เป็นสามส่วนไม่ต้องบวกนะคะนักเรียนดึงสี่ทางขวาลงมาตัดค่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองเศษสี่ส่วนหนึ่งก็มีค่าเป็นสี่เท่ากับสี่ สี่เท่ากับสี่เป็นจริงนะคะอขอเอามาเขียนตรงกลางแล้วกันนะคะดังนั้นคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรคือ x เท่ากับเศษสี่ส่วนสามและก็ y เท่ากับลบแปดส่วนสามค่ะ อันนี้คือข้อห้านะ ต่อไปไปที่ข้อหกกันค่ะ เริ่มจากกำหนดสมการนะคะ ให้ m บวก n เท่ากับศูนย์เป็นสมการที่หนึ่งแล้วก็ m ลบ สอง n เท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่สองเลือกสมการที่ง่ายครูขอเป็นสมการที่หนึ่งนะ m บวก n เท่ากับศูนย์ m บวก n กำจัด n แล้วกันนะคะ หาค่า m ก็ต้องลบ n ทั้งสองข้าง บวก n ลบ n หมดไปเหลือ m เท่ากับศูนย์ลบ n ได้ลบ n ค่ะ จากนั้นแทนค่า m เท่ากับลบ n ในสมการที่ยังไม่ได้ใช้คือสมการที่สอง เอาสมการที่สองมา สมการที่สองคือ m ลบ สอง n เท่ากับหนึ่ง แต่บรรทัดก่อนหน้าค่ะ เราบอกว่าเราจะแทนค่า m เป็นลบ n ดังนั้น m ก็ไม่ใส่แล้ว เราก็จะใส่ลบ n แทนแบบนี้ เราก็จะได้ว่าลบ n ลบ สอง n ก็เป็นลบ สาม n เท่ากับหนึ่ง หาค่า n ค่ะ กำจัดลบสามก็เขาคูณกันอยู่ ก็ต้องหารด้วยลบสามทั้งสองข้าง ตัดนะคะก็จะได้ n เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม พอได้ค่า n แล้วเรียบร้อยก็เอาค่า n ไปแทนในสมการหนึ่งก็ได้สองก็ได้หรือจะตรงนี้สามก็ได้ ขอเอาไปแทนในสมการที่สามแล้วกันนะ อ่า แทนค่า n เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสามในสมการที่สาม ก็เอาสมการที่สามมา สมการที่สามคือ m เท่ากับลบ n แต่ เราจะไม่เขียน n แล้วเนื่องจากว่าเราบอกว่าเราจะแทน n เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสามดังนั้นเอา n ออก แต่เอาแค่ n ออกเครื่องหมายลบข้างหน้า n ไม่ได้เอาออกนะคะ แล้วก็เขียนแทน n ว่า ลบเศษหนึ่งส่วนสามสังเกตเครื่องหมายลบซ้อนกันอยู่ก็ใส่วงเล็บ แบบนี้ ก็จะได้ว่า m เท่ากับ ลบคูณลบเป็นบวก เศษหนึ่งส่วนสาม ตอนนี้ได้ค่า n แล้วก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสามและ m คือเศษหนึ่งส่วนสาม เราก็จะต้องเอาไปเช็คว่า คำตอบที่เราได้มาถูกต้องหรือเปล่านะคะเช็คในสมการที่หนึ่งค่ะ m บวก n เท่ากับศูนย์ m ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ก็แทน บวกด้วย n n คือลบเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้เท่ากับศูนย์ เศษหนึ่งส่วนสามดึงลงมา บวกคูณลบเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนสามก็เหลือศูนย์ค่ะเท่ากับศูนย์เป็นจริงนะ ต่อไปค่ะเช็คในสมการที่สอง สมการที่สองคือ m ลบ สอง n เท่ากับหนึ่ง m มีค่าเศษหนึ่งส่วนสาม ดึงลบสองลงมา n คูณอยู่ดังนั้นต้องใส่วงเล็บ n คือลบเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับหนึ่งดึงลงมานะคะ จากนั้นค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามดึงลงมา ลบคูณลบเป็นบวก สองคูณหนึ่ง ก็เป็นสองแล้วส่วนด้วยสาม หนึ่งดึงลงมา ส่วนเหมือนกันค่ะเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยสองบวกหนึ่งเป็นสามก็ได้เศษสามส่วนสามเท่ากับหนึ่งตัดนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สามเศษหนึ่งส่วนหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สมการเป็นจริง ถ้าเป็นจริงทั้งสองสมการแสดงว่า คำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้อง อ่าก็ตอบเลยดังนั้นคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรคือ m เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามและ n เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสามโอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อหกค่ะ